โอเคครับวันนี้ก็ อยู่กับช่องเพ้นซิ่งนะครับ วิ่งทุกโลนะ เดี๋ยวพา สาวซิ่งคนหนึ่งในกลุ่ม PCX ถ้าใครยังไม่เคยเห็นไม่เคยเจอก็
ไอ้ยา
พลาดถือว่าพลาด วันนี้จะมา ท้าแข่งน้องเขาหน่อย เออ รถน้องเขาก็ ชามไม่เดียว รถเดิมๆอ่ะ ชามไม่เดียวเราก็ ทำเต็มเยอะเนี่ย ถนนโล่งๆเงี้ย สักห้าร้อยเมตรก็ถึงอยู่มากได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยว ลองดูว่าจะเอาหรือเปล่า แต่น้องมันห้าวไงน้องมันเตี้ยนด้วย อยากบิดคันเร่งอยากเปิดอยากเปิดหน้าสั่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ เนี่ย
แถวเนี้ยแม่ง
โอ้ยเฮ้ยเกินดู จะไปถ่ายรูปแต่อยากแข่งแว้นรถเหรอโอ้ยเกินไป เนี่ยทางมาบ่อยแล้วแบบไม่ค่อยจะมีรถด้วยไม่เหมือนถนนใหญ่ถนนใหญ่อันตราย แต่มันโล่งไงถนนใหญ่ โอ้โห นำทีมเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมไปหาที่ จัดหน่อยสักหน่อยเดี๋ยวดูว่าเขาจะเอาหรือเปล่า แวะสาวซิ่งสาวซิ่ง PCX เดี๋ยวเจอกันโอเควันนี้เราก็เจอสถานที่อะไรนะ ถนนโล่งมากแต่จะมีขี้วงขี้วัวเนี่ยเต็มเลย เดี๋ยวรอน้องเข้ามา เดี๋ยว สัก ห้าร้อยเมตรก็พอแล้วหรือไม่มันสองร้อยเมตร ก็ได้อยู่ เนี่ยมาแล้วว่ะ
ไอ้ยา
สาวซิ่งด้วย รถแม่งเดิมด้วยแล้วแข่งแข่งเก่งกับรถเดิมอ่ะทำไมอ่ะ เอาเปล่า ตรงนี้เลยไหม โธ่ กี่บาทดีวะ พันนึงป่ะ สองพัน
เฮ้ยเช็คเดียวแล้วเหรออ้วนหรืออย่าเสียงดีกว่านะ
รถเดิมๆมันจะสู้อะไรกับรถแต่งเหรอ ฮะ ฮะ เออ มาดิ เดี๋ยวไปดูก่อน แถวนี้แหละ เดี๋ยวบีบแกสามที บีบแกสามทีแล้วก็บิดเลย ไหวเหรอรถเดิมๆอ่ะ ไม่รู้อ่ะเรา
แน่ใจนะ
เก่งกับรถเดิมด้วยอ่ะ
เฮ้ยถ้าทางจะไม่ดีแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเกินดูดูดิ คนมันอยากแข่งอ่ะคนมันห้าวอ่ะดูอ่ะตามไม่เดียวแม่งมันห้าวเกิน ดูรถเราจะ แหมรถเรามันเต็มระบบอยู่แล้วอ่ะ ไม่อยากบิดแรงเดี๋ยวหงาย <laughs> รถรูปเดิมด้วยอ่ะ แถวนี้มันรถไม่ค่อยเยอะด้วย ไปดูก่อน เดี๋ยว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  เออ
ว่าแต่เขาไม่รีเลยอ่ะ
เฮ้ย เอาเรื่องมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต่อให้เด็กมันเอา มันจะมีโค้งโค้งอีกอ่ะ ลองหมดโค้งก่อน เดี๋ยวหมดโค้งอ่ะค่อยเอา อ่า เดี๋ยวมันห้าวเนี่ยเดี๋ยวห้าวห้าว ลองใหม่ดิลองใหม่ดิ เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเปิดไฟให้มันให้มันดูก่อน เดี๋ยวนี้ดีกว่า ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอาไงอะ นี่นี่แล้วเดี๋ยวนี้นะ นี่ จะเอาตรงนี้ทางนี้ทางนี้มันจะกว้างหรือจะเอาตรงนู้น อ่ะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ไปเลยขี่ไปก่อนเลย
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วมันห้ามวะ รถมาว่ะ
รถมาแล้วนะ
ไปแล้ว
ไอ้สุดยอดไปเลยรถยา
โอ้ยแดกแล้ว แดกครับแดกครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ
แดกครับ
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
แดกครับ แดกครับ เดี๋ยวนี้ดีกว่าเดี๋ยวนี้ดีกว่า เดี๋ยวครับครับ เอ้ยทางนี้มันย้อนสอนนี่หว่า ไปทางเดิมทางเดิมทางเดิม นี่ดูดูโห สวยเกิน น่าจะมีสปอนเซอร์นะหมวกกันน็อกนี่คือแบบ กังอ่ะโคตรกังอ่ะหมวกกันน็อกโคตรกังอ่ะ เดี๋ยวสองพันนะ
ปัง
รอบสุดท้ายเอ้ยรอบรอบสุดท้ายนะเขาชนะนี่คือคือเสียเลยนะ
ไอ้ยา
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
เดี๋ยวแม่งอ่อนให้มันก่อนอ่อนให้มันอ่อนให้โอ้ยเฮียแม่งบิดเกิน
ไปกันเลยสิวะ
คนแรงอ่ะทำไปเดียวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ว่าแต่เขาไม่รีเลยอ่ะ
เฮ้ยเอามาเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ไก่เลี้ยวไก่เลี้ยว
ไปแล้วไปวะไปวะ ไปวะโอ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
้ มันเบาหรือเปล่ามันเบาอ่ะมันเบาอ่ะมันเบาอ่ะ มันเบาอ่ะเมื่อกี้ มันถาม ถามก่อนแม่งอ่อน อันนี้เหรอผ่อนคันเร่งไง
ใช่
ผ่อนนะ
ใช่ก็คิดว่ามีทางแยกลืมทางจำทางไม่ได้
เอาใหม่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  จะไปวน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  วนอีกแล้ววนอีกแล้ว ถึงสิ
สะพานตรงนู้นนะ
เออใช่
เออแล้วก็กลับมา
เออ
เออเมื่อกี้ลืมไงเห็นสะพานตรงนั้นปะ
เออ
ว่ามีทางแยก
บ้า
เออให้ออกก่อนเลยเย้ ไอ้เหี้ยแม่งออกเป็นว่ะออกเป็นว่ะ ขนาดเลยคนแรงอ่ะ
ว่าจะขอไม่ดีเลยอ่ะ
เราพลังชายเว้ย เฮ้ยแพ้แพ้
พี่ไม่ได้แพ้
แพ้ว่ะไอ้เหี้ยแพ้ว่ะไอ้สัตว์เลย
พี่ออมให้ ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริงๆ
หนึ่ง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  หนึ่งหนึ่ง ทางนี้มันลองได้นะมันไม่ค่อยมีรถนะ เหี้ยเฮ้ยเมื่อกี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบกี้นั่น ตามไม่ทันอ่ะ
โดนกี่ลองเลยอ่ะ
รอบนี้รอบท้าย สามสามเอออันนี้เสมอใช่ไหม รอบสุดท้ายแล้วเนี่ย สองนิดหนึ่ง ให้ไปก่อนเลย เฮ้ยมันเบามันเบางี้ก็ไปดิครับมันเบางี้ก็ไปดิครับ แดกดิอย่างเงี้ย
ไอ้ลิงจ๋อ
เฮ้ยเรียบร้อยอย่างเงี้ยเรียบร้อย
เอ็งอย่ามาทำซ่าอย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
เรียบร้อย โอ้ยเหี้ย
ไอ้ยา
นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด
เรียบร้อย สองร้อยเมตรประมาณสองร้อยเมตรอะ เรียบร้อย เสีย เสียสิครับ โอนเลยอย่างเงี้ยโอนเลย โอนเลยครับอย่างเงี้ยเสียอย่างเงี้ยโอนครับ โอนโอนเลยครับโอนเลยครับ เดี๋ยวชิ่งเดี๋ยวชิ่งหนี
พอดีว่าเรื่องเงินไม่มีปัญหา
บ้า
โอนครับโอนครับ รถชามไปเดียวจะไปสู้แล้ว
แต่ก็ห่างกันไม่เยอะปะ ห่างกันไม่เยอะปะ
โอนเลย ของแบบเนี้ย
เท่าไหร่นะพันหนึ่งใช่ปะ
สอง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  สอง
ไม่เคยลืมอ่ะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยไม่เคยลืม
สองสองครับ เก่งกับรถเดิมด้วยอ่ะ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
พอดีว่าลูกค้าลูกค้าเยอะ
สองพันนะครับ คราวหน้าแข่งได้อีกอ่ะ
ได้รอคราวหน้านะ
Okay.
รถกูแรงเสมออ่ะบอกเลย
เดี๋ยวจะไปทำมา
จะทำอะไร บอกให้เปลี่ยนคลัตช์ไม่เปลี่ยนไง คลัตช์ก็ไม่เปลี่ยน
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยน
ปลายก็ลื่นดิครับ
เออใช่ลื่น
ไอ้เปียก ข้าละสงสารเองจริงๆ
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนแล้วล่ะ เดี๋ยวหาหางบหางบเปลี่ยน
รวยเกิน
ไม่ได้แล้ว
โอนยังครับ โอนยังครับ
เท่าไหร่นะ สองร้อย
สองพัน
ไอ้เปียก
สองพันครับสองพัน
ข้าละสงสารเองจริงๆ
หรือจะแข่งถนนเนี่ย แข่งถนนใหญ่ก็ได้นะ
เพื่อความปลอดภัย นี่วิ่งค่ะ
เฮ้ยดีมากเด็กๆนี่ทำให้ถูกใจอ้วมากเลยอ่ะ
เรียบร้อย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม อย่าลืมอะไร
กดไลค์กด subscribe
ให้ช่อง
เพนซิ่งวิ่งทุกโลค่ะ
ยีดเท่